วันนี้วันที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2564 เมื่อเวลา 19.23 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออก ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และคณะเฝ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายชุดเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก ในโอกาสพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2562 และชุดเหรียญเฉลิมพระเกียรติ พระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี 4 พฤษภาคม พ.ศ. 2562 เป็นเหรียญที่ระลึกประดับแพรแถบ เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออก ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นำนายแพทย์เกียรติภูมิ วงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข และคณะเฝ้ารับพระราชทานรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย พร้อมระบบสารสนเทศจำนวน 16 คัน และรถต่อพ่วงชีวนิรภัยจำนวน 6 คัน ซึ่งมีคณะบุคคลน้อมเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 3 มิถุนายน 2564 ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณเพจเชียร์ลุง